สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการศึกษาดูงานในรายวิชาชีววิทยาสิ่งแวดล้อม และภูมิปัญญาท้องถิ่นของนิสิตชีววิทยา ชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ ไทลื้อหรือไตลื้อ เป็นชาวไทยกลุ่มหนึ่ง มีถิ่นฐานเดิมอยู่ในแถบสิบสองปันนาของจีน มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นคือการใช้ภาษาไทลื้อ และยังมีวัฒนธรรม ภูมิปัญญา และภูมิสถาปัตย์อื่นๆ แต่จะมีอะไรบ้างนั้น มารับชมได้เลยค่ะ กลุ่มไทลื้อเชียงคำ อพยพมาจากเมืองปัว ไทลื้อกลุ่มนี้เข้ามาตั้งถิ่นฐานในอำเภอเชียงคำ โดยเลือกเอาบริเวณห้วยแม่ต๋ำ ไหลบรรจบกันกับแม่น้ำแวน หลังจากนั้นก็มีการขยายชุมชนออกไป จนทำให้เห็นถึงภูมิปัญญาและภูมิสถาปัตย์ต่างๆ ประกอบด้วย ด้านภาษา กลุ่มชาติพันธุ์ไทลื้อหรือไตลื้อ จะมีภาษาตระกูลไต ซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ทั้งภาษาพูดและตัวอักษร ด้านอาหารการกินอยู่ของชาวไทลื้อ มีการกินอยู่อย่างง่ายๆ เป็นอาหารที่ได้จากธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่น ไข่ป่าม จิ๊นซ่ำพริก ยำแอ่งแทะ และจ่อผักกาด ด้านการแต่งกาย ไทลื้อจะมีการแต่งกายที่โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ โดยผู้หญิงไทลื้อจะสวมเสื้อปัดป้ายข้าง นุ่งซิ่น เคียนหัวด้วยผ้าสีขาวหรือสีชมพู คาดสายฮั่งหรือเข็มขัดเงิน ส่วนผู้ชายจะใส่เสื้อปัด นุ่งเตี่ยวเป่าโย่งหรือเตี่ยวสามดูก เคียนหัวด้วยผ้าเช่นเดียวกัน โดยในอดีตชาวไทลื้อจะมีการทอผ้าเพื่อสวมใส่เอง เส้นใยที่ใช้ในการถักทอแต่โบราณเป็นเส้นฝ้ายที่ปลูกเองในท้องถิ่น และย้อมผ้าโดยใช้สีจากธรรมชาติ เช่นสีส้มที่ได้จากใบของต้นคำแสด หรือสีเหลืองอ่อนที่ได้จากลูกขนุน ภูมิปัญญาการทอผ้าของชาวไทลื้อได้สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น จนกระทั่งวันที่ 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2532 ก่อตั้งชมรมการทอผ้าไทลื้อขึ้น เพื่อจัดจำหน่ายผ้าทอของชาวไทลื้อ ถือเป็นการสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน และเผยแพร่ความงดงามของผ้าทอไทลื้อให้เป็นที่ประจักษ์ของสายตาคนทั่วไป การละเล่นไทลื้อ หรือมกรไทลื้อ
อันนี้คือเป็นสื่อการละเล่น คือจะทำจากเศษผ้า อันนี้เขาเรียกมกร ถ้าคนไทยก็ประมาณลูกช่วง ประมาณนี้ ก็จะแบ่งฝ่ายเป็นผู้ชายผู้หญิง แล้วก็โยน ถ้าใครรับได้ เสร็จแล้วก็เอาไปปากัน เหมือนดอดจ์บอลประมาณนั้น
หากพูดถึงเรือนของคนไทลื้อแล้ว ต้องยกให้แม่แสงดา สมฤทธิ์ ผู้หญิงวัย 91 ปี เจ้าของเฮือนลื้อที่ตั้งอยู่ ณ บ้านท่าสบแวน หมู่ 2 ตำบลหย่วน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา เป็นเรือนที่สะท้อนฉากชีวิตของคนไทลื้อ ผ่านแง่งามความงามของสถาปัตยกรรมโบราณ เฮือนไทลื้อของแม่แสงดา มีลักษณะเป็นบ้านไทลื้อโบราณ 90% ผสมล้านนาที่หลงเหลืออยู่เพียงแห่งเดียว เรือนแห่งนี้สร้างสมัยที่แม่แสงดาอายุได้ 17 ปี จนปัจจุบันนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ด้วยความตั้งใจของแม่แสงดาที่จะเก็บรักษาและอนุรักษ์ทุกอย่างไว้ เพื่อให้เป็นที่สืบทอดของคนไทลื้อต่อไป โดยทุกวันนี้แม่แสงดาก็ยังกิน นอน และอาศัยอยู่ในเฮือนแห่งนี้เหมือนเช่นเคย สถานที่สำคัญที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทลื้อ ก็คงหนีไม่พ้นวัดวาอาราม ซึ่งวัดที่นี่เป็นการรวบรวมสถาปัตยกรรมของหลายชนชาติพันธุ์ไว้ด้วยกัน จะงดงามขนาดไหน พร้อมแล้วมารับชมรับฟังได้เลยค่ะ สถานที่แรก วัดพระธาตุสบแวน เป็นวัดที่ประดิษฐานองค์พระธาตุเจดีย์ที่มีความเก่าแก่ สันนิษฐานว่าน่าจะมีอายุราว 800 ปี ภายในองค์พระธาตุได้บรรจุเส้นพระเกศาและกระดูกส่วนคางของพระพุทธเจ้าไว้ แม้ผ่านการบูรณะมาหลายต่อหลายครั้ง แต่องค์พระธาตุก็ยังคงได้รับการรักษาศิลปะตามแบบล้านนาไทยไว้ได้เป็นอย่างดี วัดพระเจ้านั่งดิน เป็นวัดที่มีชื่อเสียงและมีความศักดิ์สิทธิ์มาก ตั้งอยู่ในเมืองเชียงคำ จังหวัดพะเยา ชื่อของวัดมาจากพระประธานของวัดไม่มีฐานชุกชีรองรับเหมือนพระประธานในวัดอื่นๆ ปัจจุบันพระเจ้านั่งดินก็ยังคงประดิษฐานในวิหารวัดที่พื้นวิหารเหมือนเช่นเดิม โดยกั้นเป็นห้องกระจกไว้ วัดนันตาราม ตั้งอยู่บ้านดอนชัย ในเขตเทศบาลตำบลเชียงคำ จังหวัดพะเยา เป็นวัดที่อนุรักษ์วิหารศิลปะแบบไทยใหญ่ ตัววิหารสร้างด้วยไม้สักทองทั้งหลัง ตกแต่งลวดลายฉลุไม้อย่างสวยงาม ในด้านของทรัพยากรธรรมชาติของชาวเชียงคำที่เห็นได้เด่นชัดที่สุดก็คือน้ำตกภูซาง เป็นน้ำตกที่มีตามธรรมชาติ มีความอุดมสมบูรณ์ของพันธุ์ไม้และสัตว์ป่าที่พบ ด้วยเหตุนี้จึงจัดตั้งเป็นอุทยานแห่งชาติภูซาง เพื่ออนุรักษ์และสงวนความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติไว้ และเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยว เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และสร้างรายได้ให้คนในชุมชนต่อไป จากการศึกษาดูงานในครั้งนี้ ทำให้ได้ตระหนักและรับรู้ถึงความสำคัญของภูมิปัญญาและทรัพยากรทางธรรมชาติที่มีคุณค่าและคู่ควรต่อการอนุรักษ์ให้คงอยู่ต่อไป